พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองสมุทรสงครามและราชบุรี ครั้งนั้นพระราชโอรสเจ้าฟ้าชายใหญ่ ซึ่งมีพระชนมายุสี่พรรษา ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินด้วย ทรงโปรดให้เจ้าฟ้าชายใหญ่ ถวายผ้าพระกฐิน มีขบวนแห่นำเชิดชูพระเกียรติยศเป็นอย่างยิ่ง เจ้าฟ้าชายใหญ่ หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสลำดับที่สี่ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และลำดับที่หนึ่งในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ด้วยทรงเป็นพระราชโอรสที่รักยิ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงอบรมอภิบาลอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงเล่าเรียนวิชาอันสมควรแก่พระราชกุมารในด้านต่างๆโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ทรงศึกษาจนแตกฉาน ยิ่งกว่านั้น สมเด็จพระบรมชนกนาถ ยังได้พระราชทานการสอนด้วยพระองค์เองในด้านโบราณคดีและการบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อทรงเจริญพระชนมายุได้แปดพรรษา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาให้ทรงกรม เป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายหน้า มีพระราชพิธีพระราชทานพระสุพรรณบัตร เฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนการทรงกรมขึ้นเป็น กรมขุนพินิจประชานาถ ทรงปฏิบัติพระราชกิจบัญชาการกรมมหาดเล็กและกรมพระคลังมหาสมบัติ จนปรากฏพระนามเป็นที่ยกย่องชื่นชมในหมู่นานาประเทศ ในเดือนสิงหาคมปีถัดมา คือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระองค์ได้โดยเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ทรงคำนวณไว้ได้อย่างถูกต้อง ที่บ้านว่ากอ ตำบลคลองวาน เมืองประจวบคีรีขันธ์ ครั้งนั้นเป็นการตามเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากเสด็จพระราชดำเนินกลับจากบ้านว่ากอ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนื่องด้วยเสด็จขึ้นครองราชย์ขณะทรงมีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา จึงทรงโปรดให้เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ทรงเริ่มต้นรัชกาลด้วยการปรับเปลี่ยนจารีตประเพณีราชสำนัก เสด็จออกนอกพระราชอาณาจักรเพื่อเจริญทางพระราชมัยตรีกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นครั้งแรก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ทรงเจริญพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา ทรงบรรลุพระราชนิติภาวะแล้ว จึงได้เสด็จออกทรงผนวดเป็นเวลา สิบห้า วัน และในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง นับแต่นั้นเป็นต้นมา ทรงทำหน้าที่พระมหากษัตริย์ ที่นำพาพระราชอาณาจักรกว่า เก้าแสน ตารางกิโลเมตร และประชากรกว่า ห้า ล้านคนในครานั้น ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแห่งสยามประเทศ